สวัสดีค่ะกระจังค่ะ วันนี้นะคะกระจังเนี่ยก็มาร่วมเซ็นสัญญานะคะ ของบริษัท KISSU KISSU ครีมของกระจังเองนะคะ กับทาง topup2rich ค่ะ ค่ะสาเหตุนะคะที่กระจังเนี่ยเอาธุรกิจครีมของกระจังนะคะมาจอยกับ topup2rich เพราะกระจังมองเห็นในประโยชน์ค่ะของการที่เราจะได้รับเงิน refund นะคะจากสิ่งต่างๆที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นบิลหรือว่าของใช้นะคะที่เราต้องการจะใช้บริการต่างๆที่เราต้องการจะรับนะคะมันก็จะดีแค่ไหนคะถ้าเกิดว่าในปกติอยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจ่ายไปอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ได้รับเงินคืนและคราวนี้เนี่ยพอเราจ่ายเรากลับได้รับเงิน refund ด้วยกระจังก็เลยมองเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่จะทำให้ทุกคนนะคะได้รายได้กลับคืนมาค่ะและที่สำคัญนะคะกระจังก็มองเห็นว่าในอนาคตเนี่ยทางแอปพลิเคชันของ topup2rich นะคะก็สามารถนำความสะดวกสบายนะคะให้ผู้ซื้อนะคะสามารถช็อปปิ้งออนไลน์ได้ค่ะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องขับรถออกไปข้างนอกนะคะไม่ต้องไปต่อคิวให้ลำบากค่ะกระจังก็มองว่าตรงนี้เป็นประโยชน์ที่ดีมากๆเลยกระจังก็เลยมองเห็นว่าธุรกิจของกระจังนะคะน่าจะมาร่วมกับ topup2rich ค่ะ